ฝากเขามีเงินเขามีแต่เงินสร้างนะ
เอาตอนนี้ผมมาอยู่ที่ วัดของพระครูนะครับสร้างเองนะครับคิดเองสร้างเองสุยางสุแนว นะครับพระครูพระครูวัดเฮาซื้อวัดหยังครับพระครู
วัดโนนสำโรง
วัดโนนสำโรงพี่น้องนี่คือพระอาจารย์นะครับ พระครูที่เพิ่นสร้างครับสร้างด้วยเจ้าของเองอีหลีครับพี่น้อง
พญานาค
โดยที่บ่มีนายทุนโดยที่บ่มีผู้ใดเลยครับพี่น้องสร้างเองครับ
ฝันเองสร้างเองแมน หาเงินเอง
บ่แม่นเฉพาะตรงนี้เด้อครับพี่น้อง ตรงนี้อีกครับ
เดี๋ยวจะพับไปเบิ่ง
เพี่ครับ บ่แม่นเฉพาะตรงนี้นะครับ
อุโบสถหลังไม้แต่สลอง
ว่า อันนี้เราก็สร้างเองครับพี่น้องครับบ่มีนายทุนครับ โอ้พี่น้องผู้ใดที่อยาก มาร่วมทำบุญนะครับมาอยู่ที่บ้านอของบ้านพระครูบ้านเขาซื้อบ้านยังครับพระครูครับ
วัดโนนสำโรงบ้านโนนสำโรง
วัด วัดโนนสำโรงบ้านโนนสำโรง
อ่าบ้านบ้านบ้านใกล้เคียงกับโนนดังนี่
โอ้พี่น้องก็เบิ่งอารมณ์ไปนะครับ
ปั่น
สุดๆ
ตัวนี้ก็ปั่นสด
ปั่นสดๆโอ้
มาจากเพชรบูรณ์เพิ่นมานอนอยู่หกหกหกเดือนแล้วมาปั่น
โอ้ครับพี่น้องครับ พระครูสร้างเองครับพี่น้อง
เดี๋ยว
บ่มีนายทุน
พาขึ้นเบิ่งศาลานี่
นี่ศาลาครับเราก็เป็นสร้างเองครับ สร้างด้วยตัวเจ้าของเอลีครับ โอ้ เริ่มใส่ศรัทธาครับพี่น้องครับพระอาจารย์เพิ่นตั้งใจนี่ครับสร้างกำลังปั่นครับสดๆเลย นะครับ สร้างกำลังปั่นนะ อ๋อครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยเดี๋ยวโยมจะปั่นหน้าให้
โอ้ อันนี้เป็นสร้างนะครับเป็นสร้างมาจากเพชรบูรณ์
ด้วยหกเดือนแล้ว ปั่นสองคน
นะครับ ป๊าด
แฟนมันปั่นแฟนมันเป็นคนนวดปูน
ครับ โอ้มาเลยมีสูงส่ง
ปั่นสดปั่นสดยาว
นั่นครับพี่น้องเบิ่งเอารถ ผู้ใดสิมีจิตศรัทธามากก็มาได้เด้อครับเด้อ
หลายจังหวัดเป็นกระตุ้มมาสั่งใหญ่
ยิ่งใหญ่อีหลีครับพี่น้อง ยิ่งใหญ่อีหลีนะครับเป็นตัวพญานาค อันนี้เพิ่น ปั่นอยู่สองคนนี่แหละครับ นี่แหละครับปองตรงนี้นะครับ ศาลานี่ก็สร้างเองบ่ครับพระครู
เองได้ตั้งแต่ขุดหลุมเลย
ตั้งแต่ขุดหลุมเลยโอ
งาน้ เบิดไปหาล้านแปดแสนกว่าสามปีได้ขึ้นอยู่
ย ปันนี้
เหลือตัวนี้
พระครูถามได้เงินมาจากไสครับ
ก็เวลาสั่งอย่างถึงนั้นนุ่มกับศรัทธาเพิ่นก็ซอยซอยคือว่าเขาเฮ็ดให้เพิ่นเห็นนะเฮ็ดให้เพิ่นเห็นสั่ง
อืม
จนเขานึกว่าเขานึกว่าพระ
เพิ่นก็ให้
เจ้าว่าได้โตใหญ่ตัวยังหน่อยเพิ่นล่ะเฮ็ด เฮ็ดงานถามสร้างหยังเขาจนห่วง
<laughs> อืมได้มาเท่าไรก็สร้างได้มาเท่าไรก็สร้าง
แม่นเงินถือเลขรู้ถือเลขหลายแต่ว่าไม่ได้ลงนี่เบิด
อืม โอ้งวดนี้
อ่าพระประจำมันเกิด วันนี้สิสิทำพิธีวันที่เก้า
เออพระครูอย่าลืมบอกผมนะ
จะส่งบอกโยม หาสมบอกแล้ว ถามโยมดวงดี
เออ เอาครับพี่น้องเดี๋ยวเข้ามาศรัทธาน้ำกันครับพี่น้องครับ พระครูครับโอ้ครับสร้างด้วยตัวของเองเบิดออกแบบเองเบิด นะครับสุดๆครับพี่น้อง สุดยอดอีเลยครับ โอ้
เพราะตะกอนน้ำยาเก็บสองร้อยกว่าถังนะ
โอ
น้ำยาถังน้องห้าหกร้อย
้ ครับครับนี่ครับ
ผสมกับปูนเพิ่นจะผสมกับปูน
สร้างพญานาคเนาะพญานาคเนี่ยอ้อมอันนี้เลยครับพุทธครับมหาพระพุทธรูปเฮา โอ้ครับพี่น้อง เป็นพระตัวนี้น้อยครับพี่น้องครับด้วยจิตศรัทธาแรงกล้าครับละว่า ได้เงินมากกะสร้างได้เงินมากกะสร้างผู้มีจิตศรัทธามากกะสร้างได้ครับพี่น้อง นะครับพระครูครับไอ้เริ่มต้นนี่ คิดจังไดคือสร้างครับเริ่มต้นนี่
ก็ตอนแรกคิดว่าสิบ่ได้คิดว่าสิได้สร้างหยังเนาะบัดเฮาสร้างขึ้นบัดนี้มันก็ยังเป็นบุญเป็นกุศลนะบัดขนาดเจ้าอำเภอเพิ่นยังมาย่องนะ
อืม
ถ้าท่านไม่มีบารมีสร้างไม่ได้หรอกเพิ่นนะ
ที่อันดับอันอันดับแรกนี่คือสร้าง อันนี้ก่อนหรือสร้างโบสถ์ก่อน
สร้างพระ พระใหญ่พุ่นพระใหญ่
สร้างพระใหญ่ก่อน
บัดนี้ก็มาศาลา
มาศาลา
เป็นศาลาได้บ่แม่นโบสถ์บัดนี้พอดีมาสร้างศาลาหลังที่สองหลังใหญ่นี่
เออเป็นศาลา เออ
จังได้ยติเป็นอุโบสถ
โอ้เดี๋ยวจะเข้าอีกเบิ้งครับพี่น้องอันศาลานั้นเป็นอุโบสถมีมีมีพระประธาน
พอเป็นอุโบสถเฮาก็กันแล้วแม่น แม่นได้สิเปิดให้ได้สิเปิดให้เบิ่งแม่นพระ
อ้าวพี่น้องจะมีโอกาส
แกะหินเป็นก้อนเลย
เออเอาเอา
แล้วก็มาสร้างพระใหญ่องค์อยู่นี่จัดงานนี่คนแน่นเบิดได้เงินหกแสน
ครับ โอ
ถือ้ว่าสร้างทุกอย่างมีแต่กำไรเบิดเลยแต่เฮาบ่ได้คิด้ว่าเขาสิมาร่วมบุญ
โอ ได้เท่าไรกะ เฮ็ดสั่งไหมคือเขา
ร่วมเบิดบ่เคยเก็บ
อ้าวนี่แหละครับพระครูผู้ใดที่มีจิตศรัทธาเด้อวัด
สร้างจนบ่ยั่ง ก็
ชื่อวัด
วัดโนนสำโรง
วัดโนนสำโรงเด้อพี่น้องเด้อ พระครูครับไอ้ตรงที่สร้างวัดนี่ไอ้มันเป็นอย่างไรครับอยู่ข้างล่างนะครับ
เป็นเมืองเก่า
เมืองเก่า
เมืองเก่าคือว่าเมืองโบราณแต่เก่าแต่แก่นะเพราะว่าข้างล่างมันจะเป็นพวกไหพวกหินพวกพระ
อืม ครับ ครับ ครับ
เก่าๆแก่
พระครูคือได้สร้างไอ้ตัวไอ้ตรงนี้ครับเป็นอย่างครับ ฝันบอกครับเพื่อนจังได
อ๋อพญานาคคือฝัน
ฝัน
ฝันเห็นมันกับแกวิ่งแกอยาก พูดง่ายๆคือเหมือนกับเราอยากอยู่แต่เราไม่คิดว่าจะสร้างใหญ่ขนาดนี้หรอกก็ดีใจที่ว่า
อ๋อ ครับ
สร้างให้เพื่อนได้ <laughs> อ่าเขาตอนบวงสรวงเขาถามว่าอาจารย์แปดปีสิได้สร้างบ่
สั่งให้เพื่อนได้ อ่า เออ
แต่ตอนนี้ปีหนึ่งกับสองเดือนได้แค่นี้
โอ้ได้เห็นแล้วอ๋อ
<laughs> อ่าจากก็ว่าแปดปีสิได้สร้างบ่แต่นี่หนึ่งปีกับสองเดือน
เอาแต่ว่าอยู่ข้างล่างนี่ อย่างก็ครับเป็นเป็น
เป็นเป็นเมืองเก่าเป็นพวกดูพวกไหเนี่ยไหอยู่อยู่บนกุฏิมันมีเออเออ
เป็นเมืองเก่า หายอยู่บนกุฏิอ่าเดี๋ยวจะพาผมไปเบิ่งกันบ่ครับ
แมนแมนพาไปเบิ่งนะ
อ่ะ พี่น้องครับเดี๋ยวพระครูพาไปครับ
เดี๋ยวจะพาเบิ่งอุโบสถก่อน
ครับได้ครับได้ครับ
นั่นเลยการปั้น
อ่ะตอนนี้ พระครูเราสิพาขึ้นไปเบิ่งนะครับ อ่าพระอุโบสถนะครับที่เราสร้างนะครับ เราสร้างครับพี่น้องเบิ่งครับ ที่ เป็นศรัทธานะครับ อันนี้พระครูคิดเองสร้างเองนะครับพี่น้องครับ คิดเองสร้างเองนะครับ
ตัวนี้สิทางในนี่พระท่านได้เฮ็ด
ข้างในพระท่านได้ตกแต่งนะครับ
เอาแต่นอกๆ
ครับ สร้างเองครับพี่น้องด้วยพระอาจารย์องค์นี้แหละครับองค์เดียวนี่แหละ
เขาแต่งเขามีเงินแต่งมันอย่างสิบแปด
องค์เดียว โอ้นี่พระประธานนะครับเป็นพระประธาน
แม่นได้
พระประธานนะครับพระอาจารย์เราสร้างเอง นะครับ ตอนนี้ก็สี่สิบองศาครับพี่น้องฮอนคักฮอนเนี่ย โอ้ที่มันมาขอพรขออย่างมาขออยู่นี่ป่ะครับ
แม่น อ่า เป็นซื้อมาถวาย
ครับ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปได้
พระครูครับผมขออนุญาตเยี่ยมชมเดี๋ยวป่ะครับ
อ่าได้ได้เอานะ
ได้ครับครับ
สาธุสาธุ
ครับ
แค่แค่ แค่นี้มาเล่นตั้งใจไว้แล้ว เพราะว่าติดตามเฟซ คำผุนร่วมมิตรนี่ตั้งแต่
อ๋อ
ตั้งแต่ไอ้ ที่ว่าโยมโยมยังไม่ไม่เสียชีวิต
ครับ อ๋อครับ
ก็ติดตามตลอดก็ว่า
โอ้อย่างสวยเลยครับ โอ้ อย่างงามเลยครับ
ตรงนี้นั่งได้นะโซฟานั่งได้เขาไม่ให้นั่ง
โอ้ ครับ
เนี่ยบายสีตอนนี้จะสร้างปู่ย่า
โอ้อันนี้คือบายสีที่สร้างปู่ย่าอ่านบ่ครับ
ไม่ได้ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่ขุดขึ้นมา
อ๋อ อ๋อ
เป็นไหเป็นหม้อเป็นอะไรแต่ว่า หลวงปู่ที่ว่าเกจิที่นิมนต์มาเนี่ยใช่หมดครับมัน
อืม ครับอันนี้เป็นพระนะครับ
เลยบอกว่า
ให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นนะครับพร้อมผมนี่แหละครับผมก็หัวจะเห็นเหมือนกันครับ อ่าครับพี่น้อง อันนี้เป็นของเก่าที่เพิ่นขุด ขุดได้นะครับ โอ้ม่วงเก่าครับผม สาธุซอยปกป้องลูกหลานคำผุนเด้อ นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นพระพุทธรูปพระใหญ่ ที่พระครูเราเป็นคนสร้างนะครับองค์แรก นะครับเป็นคนสร้างองค์แรกนะครับผู้ใด จะได้ขอพงขอพรกับ มาขอตรงนี้ครับพระพุทธมหามงคลสิริ สากยมุนีนะครับพี่น้องครับมาขอพรหน่อยเด้อ ผมก็สิไปขอตอนนี้กันครับ